รถมาบ่ฮอดเนาะก็ต้องหาบเอา
โดย เพราะว่ารถมันลงมาบ่ได้
โดย
ทางกะทันได้เกี่ยวเบิดเนาะ กะ
คือเฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ น้ำหนักขึ้นหนักขึ้นได้บัดนี้เนาะ อึ๊บ หนักบ่ลูก ตัดภาพมาพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้องฟ้าสีครามปนไปด้วยก้อนเมฆอย่างสวยงาม ธรรมชาติท่งไฮ่ท่งนา พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติท่งไฮ่ท่งนา แบบอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยป่าเขาป่าน้ำ พี่น้องเอ้ย อ้าว กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน พี่น้องเอ้ย เอา พบพ้อกับบ่าวบุญ สาละวันเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันตอนค่อยค่ำลงแลง ยามเลิกฮ่ำเลิกเฮียน พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เอา พบพ้อกับน้องนิว แล้วก็พ่อน้องนิว พี่น้องเอ้ย โดย
โดย สบายดีเด้อ <coughs> มื้อนี้มาขนข้าวตอนยามเลิกเฮียน 3 โมง
โดย มาเพิ่นกะแล่นมาหาพ่อเลย พ่อ พ่อบุญ พ่อบุญอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คนกับขนข้าวพี้ละ ขนข้าวกำลังหลบฝนอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ได้ ขนข้าวหนีฝนอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อบุญก็เป็นไอเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆ เนาะ เวลาเว้าเวลาหยังก็อยากไอแน่นนิดนึง บ่เป็นหยังเนาะ มีแต่แนวมาโฮมแท้น้องนิวเนาะ บ่จักกระเพาะ บ่จักเป็นไอ พี่น้องเอ้ย
คันคอบ่จัก
น้องนิวโดยส่วนโตเพิ่นน่ะบ่มักใส่ส้งขายาว เสื้อแขนยาวได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าพ่อบ่ซื้อให้ <laughs> บอกเพิ่นก็บ่มักบ่ลูก
โดย
เป็นหยังคือบ่มักใส่เสื้อแขนยาว
มันฮ้อนนะน้องนิว น้องนิวบ่มักฮ้อน น้องนิวมักเย็น
เลย
แล้วก็น้องนิวก็บ่มักใส่เสื้อแขนยาว ใส่ส้งแขนยาว
มันก็ดำล่ะลูก เจ้าบ่ย้านดำบ่ มันใหญ่เป็นสาวมาน่ะดำนะ ผู้บ่าวบ่มักได้ เออพี่น้องเอ้ย มักจะมักดำบ่จะมักขาวลูก
มักขาว
มักขาว มักขาวต้องใส่เสื้อแขนยาวนะ
โดย
มื้อนี้บอกป้าลุงแหน่ มื้อนี้จะมาเฮ็ดหยังซอยพ่อ
น้องนิวสิมาขนข้าว
โดย หาบข้าวไปพุ้นบ่
โดย
หาบข้าวมาไปบ่อนพุ้นแหละ เฮือนพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าหม่องนี้รถลงมาบ่ได้เนาะ รถลงมาบ่ได้ เพราะว่าเกี่ยวยังบ่เบิด พ่อแขกก็เลยมาเกี่ยวอยู่นี่ เพราะว่าอยู่นี่มันสุกกว่าหมู่เลย มันสิเพาะเนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่ามันสุกหลายนะ รถเขามันสิหล่นนี่ จนอันนี้เพิ่นตายเนาะ จนฮวงข้าวจนเป็นเหี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็เลยพ่อแขกมาเกี่ยวนี่ก่อน มันตันทาง ทางลงพอดี เขาทางเกี่ยวเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เบิดสู่คู่สู่คน อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเอ้ย เข้ามาสู่ช่องพ่อบุญ สาละวัน บ่ลูกว่า
โดย พ่อลูกอ่อน
พ่อลูกอ่อน <laughs> เอ้ยเนาะ น้องวินเนอร์ ลงมาเมื่อกี้น้องวินเนอร์นอนบ่ลูก
นอนอยู่ หยอกเล่นกับแม่อินอยู่
เพิ่นตื่นติ
โดย
เป็นจั่งใดความรู้สึกของลูกที่ว่าทางลุงจันทร์เพิ่นมาแจ้งข่าวดี สิได้เฮือนงาม ดีใจบ่ลูก
น้องนิวก็ดีใจ ดีใจ น้องนิวลูกเขียนมา น้องนิวก็ได้มา ทั้งมาขนข้าว หรือว่ามาเบิ่งน้อง
โดย ก็ดีใจเนาะ เรื่องเฮือนเรื่องชานเนาะ
โดย
ถามมาจักปีลูก อยากวิย้อนเฮือนงามนี่
ค่ะ ประมาณ แต่ประมาณ 6 ปี
<laughs>
6 ปี
โดย 6 ปีเนาะ หรือว่าแต่ประมาณพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ตั้งเฮือนมากะแต่ 2019 เนาะ น้องนิวกะ 19 20 21 22 23 กะประมาณตั้งแต่อายุ 3 ปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่น้องนิว 3 ปี ก็ผ่านมากะ 4-5 ปีแล้วเด้เนาะ
โดย
ตั้งแต่น้องนิวขุดจิหล่ออยู่เฮือน ทะเลมีตั้งเสาเฮือนนี่ใหม่พุ้น
โดย
น้องนิวมาขุดจิหล่อนำพ่อ จื่อได้บ่ จื่อได้จักหน่อยเนาะ พี่น้องเอ้ย เจ้าสิหาบได้บ่ลูก เจ้าสิหาบขาจักอัน
หาบประมาณเทื่อละสองอัน
เทื่อละสองอัน
เทื่อละสามอัน
ใกล้ได้พี่น้อง ตื้อผู้ฮอดเฮือนผู้เนาะ
โดย เทื่อละสามอัน
นี่ก็แดดเริ่มอ่อนแล้ว ยังบ่แลงพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยแฮงปานใด
น้องนิวก็หาบประมาณสามอันพอดี รวมกันข้างหนึ่ง หรือว่าข้างหนึ่งรวมใส่กันเป็นหก
ฮะ
น้องนิวใส่ผู้ละสาม อันนี้สาม แล้วก็อันนี้สาม รวมกันเป็นหก
รวมกันเป็นหก
เลย
มัดเข่าก็ใหญ่ส่ำได้พี่น้องเอ้ย จะลองจับมัดเข่าขึ้นเบิ่งหะ มัดหนึ่งหะ นี่เลย โอ้ หนักว่ะ มัดเข่าซ้ำกับโตจะเลย
พอดีนักเนาะ
สิหาได้บ่ลูก ฮะ ผู้
เพียงสวง
พิงช่วงผู้
เพียงแอว
ฮะ
เพียงแอว
<laughs>
แอวแอว
บ่ลูก
แข็ง
ยับจับยกขึ้นมาหางยกข้างนี่ยกได้บ่ โอ้หนักซ้ำเนาะ ดีแต่เพิ่นตากแห้งแล้วพี่น้องก็เลยบ่ค่อยหนักปานใดเนาะ
แต่ออกใหม่ๆกัน
โดย
นัก
มันเป็นไฮน้อยนึงแต่ว่าพอบุญ ขนสิเบิดแล้วเนาะ ขนเกือบเบิดแล้วพอดีน้องนิ้วเพิ่นห้องมาแซ่ไว้ เอายำขนข้าวซอยเพิ่นว่าตั้งแต่ตอนบ่ายโมงพู้นเนาะเพิ่นบ่อยากไปโรงเรียนอยากมาขนข้าวซอยพ่อว่าซะ เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยไปโรงเรียนลูกเนาะต้องยามเข้าเรียนก็ต้องเรียนนะลูกเนาะ ยามเลิกเรียนมาจังมาซอยพ่อก็ได้พี่น้องเอ้ย
ก็ยามโรงเรียนกับแม่ครูก็บอกว่าบ่ให้ขาดโรงเรียน
น่ะแม่นแล้วแต่ว่าขาดโรงเรียนก็เป็นได้บาดนี้บ่ฮู้บ่ทันหมู่ได้เนาะ
โดยแต่ว่าเพิ่นต้องแยกย้าย ยิงสองชายสอง สลับกัน
แยกย้ายแบบใดลูก
แบบสามโต๊ะนี่ ยิงสองชายสอง แบบรวมโต๊ะกันเลย
รวมตัวกันเลย
โดย
ยิงสองชายสอง เดี๋ยวจะนั่งกับผู้ชายบ่
หื
แบบใด
แบบเฮานั่งกับผู้หญิงนี่โต๊ะกับสามรวมกันนี่ มันตอนนั้นนะปุระสอง ยิงต่อยิงแต่นะ
โดย
บัดนี้นั่น อัน ผู้หญิงกับต่อยิงผู้ชายกับต่อชายแต่ว่าโต๊ะนั้นเดียวกัน โต๊ะนั้นแบบ มีสามโต๊ะนี่ก็รวมใส่กัน
อ๋อมีสามโต๊ะรวมกันเลย
เลย
แต่ก่อนโต๊ะหนึ่งนั่งสามคน
โต๊ะหนึ่งนั่งสองคน
นั่งสองคน
สามโต๊ะนั่งสี่คน
สามโต๊ะนั่งสี่คน แม่นว่า
เอ้าโต๊ะหนึ่งหันมันก็คู่สอง
โดย
หันโต๊ะสามมันมารวมก็อัน โต๊ะ หนึ่ง ก็เป็น สามโต๊ะแล้วก็เอา คนนั้นสี่คนเข้ามา แบบผู้หญิงน่ะสองคน นั่งน้ำกันผู้ชายน่ะสองคนนั่งน้ำกัน แล้วก็ อัน แม่ครูก็แบบให้เลือกอัน นั่งโต๊ะใดก็นั่ง
โดย
แต่ก็ บางทีคนบ่มีบนโต๊ะนั่งก็ นั่ง ออกมานั่งอยู่นอกก็ได้ออกมานั่งครู
โดย ห้องเรียนเจ้ามีจักคนก็ลูก
มี ประมาณ 19 คนหรือ 20 คน
บ่
ตอนเช้าหลาย ตอนแลงน้อย
<laughs> โรงเรียนของเรียนห้องตัวเองบ่จักคนมีจักคน บืนถามครูเบิ่งเด้อ บืนเด้อ เห็นบ่ บ่ถามก็นับเบิ่ง เห็นบ่ ห้องเรียนมีคนสิเขียนบอกอยู่ ในกระดานเพิ่นบ่ได้เขียนบอกบ่จ้ะ ห้องนี้มีจักคนบ่ได้เขียนบอกบ่
เพิ่นนับอยู่คุมื้อกะ
โดย
เพิ่นว่ามี 19 หรือ 18 หรือ 20 แหละ น้องนิวก็ยังบ่ฮู้ น้องนิวก็ทันได้ถามเพิ่น
โดย โดย พี่น้องเอ้ย เนาะ ไปซะเนาะ มา ค่ำมืดตื่นตาได้บาดนี่ มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมานี่ บ่ทันเลยเนาะ แท้มาเบิ่งทันนี่เบิ่งลูก เฮาจะเอาเมือเบิดบ่บาดเดียวนี่เนาะ อันนี้คือไม้คันลาวพ่อนี่ ถือเบิ่งลูกขึ้นไปพู้น ปลาลุงเบิ่งเนาะ ใหม่ๆ เลยนี่ หนักซ้ำไม้คันลาวกะ ไม้คันลาว เฮ็ดแหลมๆ เนาะ <laughs> หนักนำไม้คันลาวก็พอแฮงแหละ เอาลูก ผู้ย่างไปผู้เด้อย่างผู้ ให้ตัวพ่อสิเอา ย่างไปถือคันลาวไปลูก
เอาตัวนั้นบ่เอาปะ
ตัวนี้ไว้หาบของเจ้า ตัวนี้หาบได้ปะ พอหิวข้าวซ้ำตอนนี้ เมื่อยซ้ำพี่น้องเอ้ย เขาคือจะเอาเบิดอยู่ตอนนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม โอเค คือจะเบิดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย โดย โดย
มาเลย ดินทราย
ดินทรายบ่ ยังอยู่ ลุงจันทร์ไหนสั่งมาให้มื้ออื่น เพิ่นมื้อนี้เพิ่นยังยามไปสั่งให้อยู่เนาะ โอเค พอจะเอานะ จับกล้องให้พอนี่เด้อ เออ พี่น้องเอ้ย พี่น้องพี่ละ พอจะเอาเมือเบิดบ่นี่ สอง สี่ หก แปด สอง สี่ หก แปด 10 12 ข้างละหกบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ข้างละหกบ่ได้ เดี๋ยว เอาพี่ตรงนี้ เอาพี่ เก็บมา จับกล้องให้พอลูกเด้อ
โอ้ย <laughs> มาจับกล้องให้พ่อบุญบาดนี้เนาะ <laughs> ได้อยู่บ่ แบบนี้บ่เพิ่นเฮ็ด
ฮะ
แบบนี้แม่นบ่บัดนี้
ว่าเด้อ
หาบได้บ่บัดนี้
เจ้าเพิ่งเบิดบ่นี่เนาะ
ใส่ได้อยู่บ่ ฮึบ ฮึบ พอดีอาบบ่
ทางละหกได้บ่ หกบวกหกเป็นเท่าไหร่ลูก
หกบวกหกก็เป็น 12
เก่งหลาย 12 มัด พอจะเมื่อน ตรงนี้ทางละสามได้บ่ตรงนี้
ข้างละสามก็ได้อยู่ ข้างละสองหรือข้างละสาม น้องนิวก็ยังบ่ฮู้
มันเหียนทางเลยอู้หนักเลยพี่น้องเลย ขนาดทำนี่ก็ยังหนักเลย ปกติสิใส่รถไถเนาะ
โดย
รถมาบ่ฮอดเนาะก็ต้อง หาบเอา
โดยเพราะว่ารถมันลงมาบ่ได้
โดย
ทางกะท่านได้เกี่ยวเบิด เนาะ กะ
อีกประมาณ 2-3 มื้อ
โดย
ให้รถเพิ่นมาปั่นเกี่ยวข้าวตัวนี้รู้สุกแล้วเบิดก่อนพี่น้องเอ้ย ยังอีกบ่หลายดอกนี่เนาะ ถ้าแล้วเบิดข้าวสุกมันจังเอารถมาปั่นบาดเดียวมันจังบ่พอกระเทินเนาะ
โดย
โอ้ลมนักแล้วบาด
นักเจ็บบ่ว่านี่ อย่าว่าบ่นักแต่เนาะปลาลุง ปลาลุงมาหาเบิ่งกะ ปลาลุงบ่นักบ่
ถามปลาลุงมาลุงเคยหาบอยู่บ่
ปลาลุงเคยหาบอยู่บ่บ้านเฮา กะสิคือแบบนี้เนาะ บ้านเฮากะสิแบบนี้แล้ว
เออ
บัดน้องนิวได้ข้าวใหม่เพิ่นลงมากินข้าวนำน้องนิวเดิน หรือว่า FC สองมาเบิ่ง น้องนิว โดย กับพ่อบุญ หรือว่าน้องวินเนอร์ หรือว่าแม่อิน หาบได้อยู่บ่
แป๊บนึงเด้อ ของที่ข้ามไว้ดีกว่า
ใช่ ผู้ไปไกลแท้นะ ไปเมียนอยู่พุ่นเอาปลาลุง ดูว่า พ่อบุญ แม่อินเพิ่นกามาเฮ็ดบ่ได้เพราะว่า เพิ่นยังเมื่อยอยู่
นี่สิหาบได้บ่ลูก
น้องนี่ก็หาบได้อยู่
ฮะ
หาบได้อยู่
เบิ่งพอนี่ให้กันเด้อ
ใช่ได้บ่
พอตามจริงเราต้องมีลัก แล้วก็ มากาดไว้ก่อนเนาะ กาดไว้นั่นนี่ครับเขาเอาเฟืองใส่เฟืองเอาเขาใส่เขาใส่เนาะกาดช่องกลางเลย
โดยเพราะว่าเอาแบบไม้ตอกใส่บนนี้ แล้วก็ตอกใส่บนนี้
เออ
แล้วก็มันมีหูปองๆแล้วก็เอาไม้เฉียดใส่แล้วก็ เอาเข้าได้ ได้น้องนิวลองเบิ่งอยู่
เดี๋ยวพอใส่ให้ก็เด้อ
เลย หาบได้อยู่บ่พ่อบุญ
ได้ใช้มี หามัดมันได้ลูก
พอแล้วประมาณสองมัดก็ได้ สองมัดก็ได้เนาะ
โอเค
ไป
ใส่ลองดู
ใส่ ลองเดี๋ยวลองเบิ่งก่อน
พี่น้องเลย เฮ้ย
ไปสิได้บ่
คนจากซอยเฮ้ย นักป่ะ ฮะ ได้ป่ะ ได้อยู่เนาะโอเคจับไปมันนักพี่น้องเลยขอไปเอาเข่าขอก็ด้วยอยู่ผู้เด้อ เลย พี่มาข้างเลยพี่น้องเลย อึ๊บ ไปอ่ะ อู้ นักเติบเลย ยังมัดหนึ่งบาทนี่ มีมือถือสับ อัพ ไปไปพี่น้องไป มีกำลังใจย้อนว่าพ่อแม่พี่น้องเข้ามาหับมาชมเนาะ บางคนก็โอ้บาบุญเนาะประจักเฮ็ดเวียกนักประจักถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย สู้พี่น้องเอ้ยเนาะ หาเฮาบ่สู้เฮาบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะ เอานักขึ้นนักขึ้นได้บัดนี้เนาะ อึ๊บ นักบ่ลูก
บ่
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตชาวไร่ชาวนา หลังสู่ฟ้า หน้าสู่ดิน พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้เฮ็ดเนี่ย ก็บ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย มันทางออกแบบไปเรื่อยๆมันจะใกล้เด้อ ขามทางออกแบบเฮาพี่ได้บ่ ขามได้บ่หัน
มาทางนี้แหละเนาะ
ฮะ
มาทางไหน
ได้บ่ลูก
มาทางไหน
หนักนะบ่ ฮะไปยังเลยขนาดยังไว้ พอก็ย่อลงย่อลงแล้วนี่
ทำนี่ก็ที่เที่ยแล้ว
เตี้ยลงบ่ ตะกี้สูงเตี้ยลงเตี้ยลงดิ ไปไป ชนะก็ฮอดอดเอา ของนิ้วเนี่ยประมาณ ข้างละ5 โล มาฮอดพี่น้องข้างละ4 โล ฮะ ประมาณ8 โลของน้องนิว
น้องนิวก็ยังไม่ได้แทกเบิ่งตัวเอง
ยังบูจากโลติ
โดย จะว่าขึ้นถ้า8 โลจัก
บ่ ไปไป ยังไง เด้อไปวงปอแขก กองสูงผู้ ตอนพอคนเมื่อกี้ก็รถปิ้น
รถไถอะ
รถไถ คนแก่หลายขึ้นไถนาปิ้นปุ๊บรถ โอ้ ห่านก็อยากกินข้าวเลย เอ้าหล่นละ
เอ้า
มาแล้วลูกมาแล้ว ถอยถอยถอย พี่น้องเลย พาเด้อพาเด้อ พี่แบกพี่น้องเลยมาขี่ใส่เนาะ ลองล้อมหัวไว้บ่ล้อมบ่ได้ พี่ ฮึบ ฮึบ ใช่ ฮึบ โอ้ยก็ ลอง ได้ปะ
เจ็บบ่าไป
เจ็บบ่าวะ
ไม่ต้องเรียนรับส่ง
ไป ยังมาบ่ได้
ใส่
ถอยหลังไหมสบายรุ่นไหม นักนักนักไม่ทะเลาะก็แห้งเลยนี่
พวกนี้สิ เลย
ไม่นิดพี่น้องเอ้ย
ทางเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยเนาะ
โอ้ย
ทาง
แม่เจ้าเฮีย
มานำทางเขาเวีย
โอเคพี่น้องเอ้ย วิธีเรียบร้อย ฮ้อน น้องนิวเนาะ
เลย
ฮ้อนบ่ พี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้กินข้าวนี่ก็บ่แม่นของง่ายเนาะ
โดย
เฮ็ดในเฮ็ดหน้าตะกร้าพี่น้องเอ้ยก็ จะได้นะจำเป็นเนาะเฮาเกิดมาเป็นลูกชาวไร่ชาวนา เนาะ ถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย โดยกะ ขบวนกับเมื่ออยู่พี่น้องเนาะเมื่ออยู่ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนั่นนี่ก็เมื่ออยู่เนาะบ่คือเฮา นั่งรถ นั่งลากเนาะนั่งอยู่ซื่อหรือว่าตากแอร์อยู่ห้องออฟฟิศเนาะจากคนละเฮาก็บ่สมเทียบสิเพิ่นเนาะเพิ่นก็ หำเฮียนมาสูงแล้วนะผู้เฮาเฮียนต่ำ เป็นลูกชาวไร่ชาวนาแบบชีวิตแบบพอเพียง มีสำใดกินสำนั้นพี่น้องเอ้ย วนก็ต้องสู้ต่อไปเนาะเพราะว่าหยังเฮาก็ยังมีภาระ หลายอย่างเนาะที่เฮายังบ่ แล้วบ่ทั่วอย่างเช่นเฮือนเนาะแล้วก็ลูกน้อยเฮาต้องจะเป็นเลี้ยงลูกอีกเนาะ ครอบครัวอีกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่
โดย
ขอบคุณขอบคุณเนาะทุกแรงใจให้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ในและต่างประเทศเนาะที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอด แล้วก็ คอมเมนต์ติดตามเนาะ โดยมาตลอดพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆแต่ว่าบ่มีพี่น้องเนาะเขามารับชม ขอบคุณกะคือจะมีกำลังใจเฮ็ดสู่มาซำนี้เนาะโดย สำหรับคลิปนี้สำหรับสองพ่อลูกก็จะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้าเนาะโดย
โดย โดย
สบายดีป่าลุงหลายเนาะขอบคุณขอบคุณคนเด้อนี่เนาะเฮือจะหน่อยจะสิได้ปูกะโลแล้วนี่เนาะแถวนี้ก็สิเหลื่อมเบิดแล้วนี่เนาะ ครับแป้นี่ก็บ่ให้มาขี่ใส่อีกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทั้งบ่บุญก็ว่า ปรึกษาทั้ง
ปูกะโลบอนี่น้ำบ่
พ่อเฒ่าว่า สิเฮ็ดหัวเนาะเฮ็ดตะนางอ้อมพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแบบคือเฮือนเอื้อแตว
ถ้ามันบ่แพงหลายบ่บุญก็เอาเงินตะบุญสะสมไว้ก็สิมาเฮ็ด เพราะหมอยแบกขึ้นมาขี่ใส่เนาะบอนกะโหลงงามเลยพี่น้องเอ้ย โดยถ้าเพิ่นปูแล้วงามได้ลูกเนาะ โดยเอาขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
โดย
FC ปาลุงในลูกที่เขามาหับชม
โดย
โดย
ขอบคุณขอบคุณเด้อที่ว่า FC ด้วยป้าลุงเขามาเบิง ช่อง น้องนิวหรือว่าช่องบ่าวบุญ สาละวัน ขอให้ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งขอให้ป้าลุงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บหายได้ความไข้บ่ให้มี ปรารถนาสิ่งใด ขอให้ ความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้เป็นโฮมโพโฮมใจให้ลูกหลานเด้อโดยสาธ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆถูกกำลังแรงใจนะลูกเนาะ
ุ โดย
ที่เฮ็ดให้เฮาสู่เฮ็ดคลิปซุมื้อนี้พี่น้องเนาะนักเบาเอาสู่พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆวัดสุขูสู่คนปลาลุงโดยสำหรับคลิปนี้สองกับลูกนี่ไปก่อนเด้อไปหากินน้ำกินในก่อนน้ำลายแห้งปากแห้งแล้วเนาะ <laughs> โดยไปพี่น้องไปลูกไป
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้องเอ้ย